วุฒิสภาอย่าไปเหมารวมเขา พวกเขาก็เป็นปัจเจกชน ที่มีความตั้งใจดีกับบ้านเมืองเช่นเดียวกัน เราต้องค่อยๆพูดค่อยๆจา อย่าให้เขาพูดได้ว่าพวกเราไปกดดันเขา
พรุ่งนี้แล้วนะคะ 13 กรกฎาคม สำหรับการโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 รอบแรก ที่ 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลยืนยันที่จะเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกจากพรรคก้าวไกลให้รัฐสภาลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 272 และวันนี้ค่ะเราจะพาไปอย่างท่าทีสวในการออกเสียงโหวตนายกนะคะ ซึ่งก็พบว่ามีสวมากถึง 90% ค่ะที่จะงดออกเสียงโหวตคุณพิธาและเห็นว่าเตรียมงัดข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่ 41 ที่บอกว่าห้ามเสนอชื่อซ้ำคนที่ถูกโหวตตกในรอบที่ 2 ค่ะสำหรับความเคลื่อนไหวของสมาชิกวุฒิสภาหรือสวในการประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตเลือกนายกคนที่ 30 ในวันที่ 13 กรกฎาคม ซึ่งที่ผ่านมานะคะแม้จะมีสวโพสต์ข้อความแสดงจุดยืนสนับสนุนคุณพิธาตามหลักการครองเสียงข้างมากในสภาไม่ว่าจะเป็นคุณวันชัยสอนสิริ นายแพทย์อำพลจินดาวัฒนะ คุณวุฒิพันธ์วิชัยรัตน์ คุณมนเทียนบุญตัน แต่ถึงกระนั้นนะคะ ทางสวเองก็ได้เช็คเสียงภายใน กลับพบว่ามีสวแบ่งเป็น 3 กลุ่มนะคะ ในการออกเสียงโหวตหรือไม่โหวตเลือกคุณพิธาค่ะ ประกอบด้วย กลุ่มใหญ่ 90% ค่ะ จะลงมติงดออกเสียง กลุ่มที่2นะคะ สนับสนุนคุณพิธาเป็นนายก โดยกลุ่มนี้นะคะ คาดว่ามี 5-10 เสียง และกลุ่มที่ 3 ค่ะ ออกเสียงไม่สนับสนุนชัดเจน ขณะที่ในการประชุมกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภา ที่มีนายเสรีสุวรรณภานนท์สวเป็นประธานกรรมาธิการ ได้หารือเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม เพื่อประเมินสถานการณ์และการโหวตนายกค่ะ โดยได้พิจารณาและเห็นว่าชื่อของคุณพิธาที่ไม่ได้รับเสียงเห็นชอบจากรัฐสภาตามเกณฑ์ 376 เสียง จะไม่สามารถเสนอซ้ำอีกในการโหวตครั้งที่ 2 โดยอ้างถึงข้อบังคับการประชุมร่วมรัฐสภาข้อ 41 ที่ระบุว่าญัตติใดที่เสนอที่ประชุมรัฐสภา หากไม่ได้รับความเห็นชอบถือว่าตกไป และห้ามนำญัตติซึ่งมีหลักการเดียวกันขึ้นเสนออีกในสมัยประชุมเดียวกัน เว้นแต่ญัตติที่ประธานรัฐสภาจะอนุญาต เมื่อพิจารณาเห็นว่าเหตุการณ์ได้เปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นนะคะกรรมาธิการจึงมองว่ากรณีรอบแรกหากคุณพิธาไม่ได้รับเลือกจากรัฐสภาจะไม่สามารถเสนอชื่ออีกในการโหวตครั้งที่2ที่นัดหมายในวันที่ 19 กรกฎาคม และหากมีการเสนอชื่อคุณพิธากลับมาโหวตในรอบ2นะคะจะมีสวลุกคัดค้านกับที่ประชุมรัฐสภา แต่หากประธานรัฐสภายังยืนยันให้เสนอชื่อคุณพิธาได้ต้องรับผิดชอบในกรณีที่มีผู้ยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ 41 เพื่อให้เป็นเงื่อนไขว่าประธานรัฐสภาใช้ดุลพินิจของตนเองหรือใช้การลงมติของที่ประชุมรัฐสภาตัดสินค่ะ ก็ต้องมาลุ้นกันค่ะว่าวันที่ 13 กรกฎาคมสำหรับการโหวตนายกรอบแรกที่มีชื่อคุณพิธาจะสามารถผ่านไปได้ด้วยดีหรือไม่ แต่หากมีรอบที่2นะคะก็ต้องมาจับตาดูว่าจะมีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกจากพรรคการเมืองอื่นเข้าแข่งขันกับคุณพิธาด้วยหรือไม่ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีรอบแรกจะสามารถผ่านไปด้วยดีหรือไม่ สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาร่วมสนุกกันได้ค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ